สวัสดีผมวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Channel YouTube ของ UFA Bet Max นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเสือมังกรนะครับผม โอเคก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่คาสิโนสดก่อนครับผม ผมจะเล่นเป็นเซ็กซี่บาคาร่านะครับ โอเคผมโยกเงินเข้าทั้งหมดเลยนะครับผม 5,461 บาทครับผม โอเคเริ่มต้นเลยครับ โอเคทุกคนมองที่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นบาคาร่าเสือมังกรแล้วก็ไฮโลผมก็ซิกโบนะครับผมอันนี้ก็รูเล็ตนะครับ โอเคผมจะมาเล่น เสือมังกรนะครับ Dragon Tiger เดี๋ยวผมเลือกห้องก่อนครับผม เกมผมเลือกห้องนี้แล้วกันครับผม ได้เป็น D32 นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนอ่านเขาไพ่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบาคาร่านะครับ เหมือนบาคาร่าเลยนะครับผม สำหรับเกมนี้ก็อันนี้ก็เป็นเขาไพ่หลักนะครับผม ก็ที่แนะนำนะผมก็อยากให้ดูเขาไพ่3เขาไพ่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเขาไพ่ทึบเขาไพ่โป่งแล้วก็เขาไพ่ไม้ขีดนะครับผม ก็เหมือนอ่านเช่นเดียวกับบาคาร่าเลยครับ เมื่อกี้แดงแดงแล้วก็น้ำเงินนะครับ ก็ออกเสมอครับผม เกมนี้เขาให้ไปที่ Tiger นะครับ เอาโอเคครับผม ตอนนี้ให้บอกไปที่ Tiger นะครับ เสมอเหมือนเดิมนะครับผม โอเคไม้นี้ก็บอกให้ไปที่ Tiger ครับผม ก็ใส่ไป200นะครับผม ก็มีสาวๆน่ารักก็เลือกห้องเอาเองได้แล้วผม ว่าอยากเล่นห้องไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะอยู่โต๊ะ32นะครับผม ใครอยากเล่นไงเฮียก็สามารถแอดไลน์มาเล่นด้วยกันได้นะครับ @ufabetmax นะครับผม @ufabetmax นะครับ มีแอดข้างหน้าด้วยครับผม โอเคชิวๆครับผม บวกไปครับผม200 บาท ไม้แรกก็บวกเลยนะครับ โอเคให้เราดู3เขาไพ่ตรงนี้นะครับผม นี้เขาไพ่หลักก็ไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้เป็นการตัดสินใจตัวช่วยหนึ่งเฉยๆนะครับ ก็เขาไพ่หลักก็จะให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้เขาบอกให้ไปที่ Dragon นะครับผม Dragon 3ไม้เลยนะครับ แต่ผมจะแทงสวนครับผม ผมจะไปที่ Tiger เหมือนเดิมครับผม โอเคถ้ามันออก3ไม้ก็แนะนำให้แทงสวนเลยนะครับผม เพราะโอกาสที่จะสวนก็มีเยอะครับผมโอเค5แต้มนะครับ2โอเคครับผมเราไม่เชื่อเขาไพ่ทั้ง3เขาไพ่ผมแต่เราสวนนะครับ อันนี้มันก็อยู่ที่ห้องนะครับผมว่าจะสวนหรือจะตามครับผม โอเคเมื่อกี้เขาให้ตามมาแล้วก็ตามไปต่อครับผม3เขาไพ่หลักตรงนี้บอกให้ไปที่ดากอนนะครับผมผมก็จะไปตามดากอน500บาทครับผม โอเคแต่เป็นไงเราไปรอดูกันครับผม ก็อยู่ที่ห้องผมว่าห้องไหนถ้าออกมา3เขาไพ่เหมือนกันนะผมก็บางห้องก็จะให้แบบตามผมบางห้องก็ให้สวนครับผมเหมือนเดิมนะครับโอเคครับผม ห้องนี้เขาให้ตามนะผมห้องนี้ให้ตามนะครับ โอเคถ้าผมได้ทุนคืนแล้วผมก็จะมาเล่น200เหมือนเดิมนะครับผม ผมจะไม่แทงแบบไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะแบบ เรายิ่งแบบตามก็ยิ่งบางทีเรายิ่งเสียครับผม เราเล่นน้อยๆดีกว่าครับ โอเค3เขาไพ่ตรงนี้ บอกให้ไปที่ดากอน2เขาไพ่ครับอีกเขาไพ่หนึ่งบอกให้ไปที่ไทเกอร์นะครับแต่ผมจะไปที่ดากอนครับผม โอเค7ก็โอเคอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับผม โดนไป200ครับผม โอเค3เขาไพ่ตรงนี้บอกให้ไปที่ ดากอนเหมือนเดิมนะครับผม โอเคก็ตามไปเลยครับผม400บาท ทุนผมมีทั้งหมดที่เอามาก็ 5,400 ผม 5,461 บาทนะครับ โอเคขอสูงๆครับผมโอ้โหงี้จบเลยครับ อ้าวโอเคยังบวกครับผมยังบวกนะครับผม2แต้มก็ยังบวกนะครับผมเป็นไงกันบ้างผม3เขาไพ่แบบนี้ ที่ผมบอกไปนะครับ คิดว่าโดนผมเมื่อกี้2แต้มยังไงก็โดนแน่นอนผมเมื่อกี้ นี่ครับผม เขาไพ่ทั้ง3เขาไพ่บอกให้ไปที่ ดากอนเหมือนเดิมครับผม โอเคแล้วก็จะตามไปครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการอ่านเขาไพ่นะครับผมก็อ่านเหมือนกันกับบาคาร่าเลยนะครับ โห4แต้มก็โอเคครับผมเสมอ โอเค 1 2 3 โอเคครับผมเขาไพ่ก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะผมจะเปลี่ยนประมาณ13 14แล้วก็25 26นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคเขาไพ่บอกให้ไปที่ Tiger นะครับผมเอ้ย Dragon นะครับผม เดี๋ยวผมจะสวนไปที่ Tiger ครับผม เพราะว่าเขาไพ่ที่เล่นๆมาก็มันจะเปลี่ยนประมาณไม้14 15ประมาณนี้นะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับผม สำหรับเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะผมก็ สามารถเล่นตามกันได้ครับ โอเคไม้นี้เขาบอกให้ไปที่ดากอนนะครับผม ผมจะตามไปครับผม ก็อันนี้ก็อยู่ที่เราครับผมว่าเราจะตามหรือเราจะสวนครับผมก็ ให้ดูสั่งกับไพ่นี้เสร็จแล้วก็ให้ดูเป็นคำไพ่หลักตรงนี้นะครับผมเป็นการตัดสินใจอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับ โอเคก็ พวกเว็บพนันก็แบบมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาครับผม เราอย่าไปซีเรียสนะครับ อันนี้ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกันครับผมแค่เราไม่ใช่แบบสิ่งของมาเล่นผมแต่เราใช้เงินจริงมาเล่นนะครับ โอเคผมสามกับไพ่บอกให้ไปที่ Tiger นะครับผม ผมก็ไปตาม Tiger ครับผม500 บาทครับ โอเคผมก็เล่นอีกหนึ่งตาให้ดูนะครับผม อันนี้เราก็บวกแล้วนะครับ การเล่นเราก็อย่าโลภนะครับผม โอเคนี้โดนไปนะครับ โอเคสามกับไพ่บอกให้ไปที่ ดากอนนะครับผม แต่ผมจะสวนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคไม้นี้ก็จะเป็นไม้สุดท้ายแล้วนะครับผม ไม่ใส่ไม่ทันนะครับ ก็มารอดูกันครับ โอเค7แต้มครับผม6โอ้เราไม่เชื่อเขาไพ่นะผม เราไม่เชื่อทั้ง3เขาไพ่นะครับ โอเคผมก็เอาอีกตาหนึ่งครับผม เป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับ 3เขาไพ่ตรงนี้บอกให้ไปที่ Tiger นะครับผม ก็ใส่ไปที่ Tiger 500 บาทนะครับ โอเคเหลือเศษครับผม โอเคถ้าได้ตามนี้เราก็ได้กำไร500 บาทนะครับผม แต่ถ้าเสียเราก็จะเสีย400 บาทครับผม ก็เป็นคลิปแนวทางง่ายๆนะครับ คลิปนี้ไม่ต้องซีเรียสคิดอะไรเยอะแยะผม โอเคนี่เราก็บวกมาแล้วผม แล้วเรามารอดูกันครับว่ากำไรเราได้กันเท่าไหร่ผมเกมนี้ เมื่อกี้เราเข้ามาด้วยเงิน 5,461 บาทนะครับผม อันนี้เราก็ได้มา 6,121 บาทครับผม ก็ บวกก็ราวๆประมาณ 600 700 ก็ 700ครับผมประมาณนี้นะครับ 600 กว่าบาทนะครับผม โอเคผมก็เล่นให้ดูอีกหนึ่งตานะครับ เพื่อเอาเศษออก ตอนนี้บอกให้ไปที่ดราก้อนครับผม ดราก้อนทั้ง3เขาไพ่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคผมก็บวกไปครับผม ก็ที่ใครอยากบวกตามเฮียผมก็สามารถแอดไลน์มาร่วมเล่นด้วยกันได้นะครับ @ufabetmax นะครับผม อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม คลิปนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม